ก็เดินเข้ามาจนสุดซอยครับไม่ยากครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่แบบเพียงพอสำหรับจุนักท่องเที่ยวมายืนดู กิจกรรมต่างๆริมเจ้าพระยานี่ได้เยอะเลยนะ location ที่ดีงามครับ
จริงๆ location เนี้ยจุดเดียวดูได้สามรายการเลยนะพี่โป้งตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์ก็ได้
โอ้โหนี่ ยาวไปถึงตรงนู้นเจดีย์ขาวนั่นวัดเลย
วัดประยูรครับ
จุดที่ผมตั้งกล้องอยู่ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ center ที่สุดคือคุณจะเห็นพระปรางซ้ายขวา ทับกับพระปรางซ้ายขวาด้านหลังแบบสมมาตรกันพอดี
Yes!
โป้งชาแนล สวัสดีครับเฮียกึง
สวัสดีครับ
นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เราอยู่ ท่าเตียนนะครับ
ท่าเตียน
ชุมชนท่าเตียนแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับวัดโพครับ
คือฝั่งตรงข้ามคือวัดโพ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเห็นมีป้ายเขียนว่า The Deck
The Deck นี่มันเป็นร้านอาหารกับเกสต์เฮาส์ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วซอยนี้เป็นซอยที่ เขาเรียกอะไรมีความ
มี
นิยม
ถูกคือซอยนี้มันจะเป็นซอยที่เดินไปที่จุดชม
นี่ซอย The Deck
วิว วัดอรุณอันสวยงาม
ครับแล้วก็ตรงข้ามกับ นี่ครับ วัดโพ
นะครับ
ก็เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันตรงข้ามวัดโพจุดนี้ จุดสังเกตก็คือนี่แหละซอยประตูนกยูงครับ
อ๋อ
แล้วก็มีป้าย The Deck แล้วมันก็จะมีเหมือนซุ้มประตู
ชื่อทางการคือซอยประตูนกยูงนี่เอง
เล็กๆอยู่ ใช่ครับ
ผมจะเรียกซอยเดอะเด็กซอยเดอะเด็กตลอด
ซอยใช่เพราะคนเขาจะรู้จักกันในนามนั้นครับเพราะนั้นมันก็หาไม่ยากตรงข้ามวัดโพทีนี้ในซอยนี้มันมีอะไรครับเฮียกึง
อ่า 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 ใช่ ก็มันก็คือจุดชมวิวที่วัดอรุณที่สวยที่สุดแล้วก็ฟรี
ฟรีด้วย
ใช่ครับเป็นจุดชมวิวฟรีจริงๆจุดชมวิวมันควรจะต้องฟรีอยู่แล้วนะ มันไม่ควรเป็นของคนใดคนหนึ่ง
ใช่แต่หมายถึงว่าถ้าจุดนั้นมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ของชอบ
มันก็อาจจะไม่ฟรีได้
อ่าใช่
ก็เดินเข้ามาจนสุดซอยครับไม่ยากครับ
คือ
ซอยกงกงครับ
จุดชมวิวเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของกรรมสิทธิ์ของวัดโพครับพี่โป้ง
อ๋อเหรอ
ใช่
ตรงนี้คือพื้นที่ของวัดโพเหรอ
ใช่แล้วก็ตรงที่กำลังจะก่อสร้างนี้ด้วยซึ่งผมยังไม่รู้ว่าเขาก่อสร้างอะไรเนี่ยพื้นที่ของวัดโพ
เฮ้ย ด้านซ้ายมือที่เราเห็นเขากั้นรั้วก่อสร้างไว้เนี่ยใช่ไหม
ใช่
เป็นที่วัดโพอะครับ
เราถึงสามารถที่จะได้เป็นจุดชมวิวฟรีไงพี่โป้ง
อ๋อ
อืม
อย่างนี้นี่เอง
ใช่
โอ้โหแล้วก็อย่างที่บอกนี่นะครับจุดชมวิวนี้ เลียบกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่
แล้วก็มีพื้นที่ที่แบบเพียงพอสำหรับจุนักท่องเที่ยวมายืนดู กิจกรรมต่างๆริมเจ้าพระยานี่ได้เยอะเลยนะ
ใช่
เนี่ย ดูดิ
คือ
ท่าเรือเขียววัดโพ
คือ
มีป้ายอยู่ตรงนี้ครับ
มันเป็นท่าเรือที่ไม่ได้เป็นเรือโดยสารไม่เห็นมีเรือโดยสารมาจอดรับส่งคนเลยอ่ะพี่โป้ง
อาจจะเป็นท่าเรือที่ใช้สำหรับเฉพาะกิจของวัด
อาจจะเป็นไปได้เหมือนท่าวัดประยูรก็เหมือนกัน
ใช่ไหมเขาเป็นเรือเฉพาะกิจของวัดซึ่งสวยงามมากนี่คุณดูเขาทำเป็นศาลา
เออ ว่า ใช่
เนอะเรียงกันสามสี่ศาลาเลยก็วะ
ใช่อุ้ยพี่โป้งพี่โป้งดูตรง
สองศาลาเว้ย
ดูตรงทำไมตรงนู้นมันจุดพลุได้วะ
จุดพลุครับจุดพลุ
อืม
ตรงนั่นแหละครับ นี่ครับซึ่ง
มาแล้วโชว์ เสียงมาละเสียงมาละอ้าวเราได้ดูโชว์ดิ
ครับ
ปล่อยภาพไปก่อนปล่อยภาพไปก่อน
เนี่ยครับ
เราไปดูตรงจุดกึ่ง center ไหม
ก็เอาไปใช้ไม่ได้อยู่ดีครับใช่ มันก็คือเนี่ยท่าเรือเขียววัดโพธิ์ตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่เห็น วัดอรุณ
ใช่
ชัดเจนที่สุดแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยกำลังมีโชว์ วิจิตรเจ้าพระยาใช่ไหม
ใช่
ที่เขาจะเปิดเป็น Light and Sound
ใช่
นะครับพอดีเลย ตรงท่าเรือเขียววัดโพธิ์นี้เป็นจังหวะดีมากที่เราเข้ามา
ใช่ อ๋อดูตรงนี้ก็ได้เปิดโล่งดี
นี่ครับ
มันก็จะเป็นการ เล่นไฟกับตัวพระปรางหรืออาจจะมี
ครับ
3D mapping ผสมหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราก็ดูต่อ
ครับ
นะฮะ ก็คือแต่ละโชว์หนึ่งครั้งมันก็กินเวลาไม่เกิน10 นาทีนะผมว่า5 นาที10
อ๋อ
นาทีอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆถ้าเราไปดูตรงตัววัดโพเลยเอ้ยตัวพระปรางเลยใกล้ๆเลยมันจะอลังการไหมหรือควรจะดูตรงนี้อะพี่โป้ง
มันทันไหมล่ะครับคุณจะไปดูตอนนี้
ไม่คุณคิด คุณจินตนาการดูว่าถ้าคุณไปอยู่ตรงนั้นการดูมันจะน่าตื่นเต้นเท่ากับดูจากฝั่งนี้ไหม
คือโชว์ลักษณะแบบนี้มันมีสองอย่างคุณอยากจะถ่ายหรือคุณอยากจะอยู่ในร่วมในโชว์
อืมอืม
ก็เหมือนกับเวลาเขามีพลุที่ เขาเรียกไม่ใช่มีพลุที่ไหนอ่ะ
พัทยา นะฮะ
มีพลุที่สะพานพุทธอ่ะ
อืมอืม
ถ้าคุณไปดูที่สะพานพุทธคุณก็จะรู้สึกเหมือนอยู่ในนั้นแต่คุณจะถ่ายรูปมันไม่ได้ไง
ไม่สวยอ่าโอเค
ถ่ายได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เต็มวง
อ่าใช่
คุณถ่ายนี้ไว้ด้วยผมจะเอามาอินเสิร์ต
เป็นวิดีโอไหม
เป็นวิดีโอเป็นวิดีโอ
โอเค
เพราะว่ากล้องผมมันซูมไม่ได้ครับ เราเดินไปตรงจุดที่เป็น center ดีป่ะ
ได้ครับ
ถ่ายไปด้วยนี่แหละ
ได้ครับ
นี่แหละครับ
เรากำลังย้ายจุดไป center นะครับ
บรรยากาศของ ท่าวัดโพธิ์ครับ ในวันที่ อากาศดีแล้วก็มี วิจิตรเจ้าพระยา ในปีนี้ซึ่งก็จะเป็น ลักษณะของ Light and Sound
จบแล้วครับจบแล้วครับ
จบ นี่แหละครับ แล้วก็ เป็นที่น่าสังเกตอันหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามาที่ ท่าวัดโพแห่งนี้ครับเฮียกึ่ง
ฮะ
เขาบอกว่าจุดที่มันเป็น center ที่สุด
อืม
ที่เราจะเห็นวัด อรุณแบบ center มันคือจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะ
ใช่
เนี่ย คือ center นี่คือ center ยังไง ถ้าคุณสังเกตดู
ก็คือ
คุณจะเห็นว่า มันกลางของ มันจะกลาง center ของวัดอรุณคือคุณจะเห็นพระปรางทั้งซ้ายและขวา พอดีสมมาตรกันนะพูดง่ายๆ
เพราะว่า พระปรางน่ะไม่ได้ตั้งหันหน้าขนานกับแม่น้ำนะ
ถูกต้องถูกต้องครับจะเอียงเอียงนิดนึง
หันหน้าทะแยงมาทางนี้
ใช่
อ่า
จะทะแยงนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ตรงนี้ครับ จุดที่ผมตั้งกล้องอยู่ตรงนี้เนี่ยคือจุดที่ center ที่สุดคือคุณจะเห็นพระปรางซ้ายขวา ทับกับพระปรางซ้ายขวาด้านหลังแบบสมมาตรกันพอดี
โอ้โห
นี่แหละครับ
ช่างเป๊ะช่างเป๊ะ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณมาถ่ายรูปตรงนี้ผมแนะนำให้คุณมาที่ตรงท่าที่เขียนว่าเนี่ยท่าวัดโพ แล้วคุณก็มายืนตรงผมยืนอยู่ตอนเนี้ย คุณก็จะได้ภาพที่สมมาตรที่สุดของ พระปรางวัดอรุณครับ นี่แหละครับ
อืม
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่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  ให้สังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับซึ่งอันเนี้ยจังหวะหลายทีแล้วเนอะที่เรามาแล้วเราก็เห็น
ก็เรือ
ช่างภาพเขาก็มาตั้งกล้องตรงนี้เราก็มาคุยกับเขาว่าเขาก็บอกเหมือนกันครับว่าเขา
ใช่ เราก็ได้ความรู้จากเขานั่นแหละ
ใช่ว่าเขาก็เล็งมาหลายจุดแล้วตรงนี้คือจุดที่สมมาตรที่สุด
ใช่ ใช่
ของพระปรางวัดสุดครับ ก็ นี่แหละครับ ตะกี้คุณบอกว่าพื้นที่นี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ
เป็นพื้นที่กรรมสิทธิ์ของวัดครับผม
เป็นพื้นที่กรรมสิทธิ์ ของวัด
ของวัดโพนั่นแหละครับ
โพใช่แล้วก็เราก็
รวมถึง จุดที่กำลังจะก่อสร้างอะไรสักอย่างนี้ด้วยนะ
ที่ด้านหลังที่เขากำลังเราเห็นกำแพงขาวๆนี้ใช่ไหมครับ
ก่อนหน้านี้เรามามันเป็นบ้านคนนะพี่โป้ง
อ๋อ
ตอนนี้ก็ถูกรื้อถูกอะไรไปแล้ว
สงสัยจะอย่างนี้ต้องโดนเวรคืนดิวะ
เรียกว่าวัดเอาที่คืนอ่ะ
อ๋อก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเช่ากับวัดหรืออะไรอยู่
ตอนนั้นผมคุยกับเจ้าของบ้านเขาก็บ่นประมาณนี้แหละครับ อ๋อถ้าเขาจะเอาคืนเราก็ต้อง
ก็เขาเป็นเจ้าของเอาไว้ง่ายโดยหลักการมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ในมุมนี้นี่เรียกว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็ตรงจุดที่เป็นท่าเทียบเรือมีสองฝั่งเลยนะ
ก็เขาใช่ กรรมสิทธิ์เป็นเขา ใช่ ใช่เมื่อผมตรงนั้นอ่ะมันจะมีป้ายว่าท่าเขียววัดโพใช่ไหมพี่โป้งเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวตัวป้ายอยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ แล้วตรงนี้
ส่วนตรงนี้เขียนท่าวัดโพเฉย
ตรงกลางนี่คือท่าวัดโพ
ๆแล้วตรงโน้นล่ะ
ไปดูครับ
มันถึงก็มีถึง3ท่าแต่ไม่ได้ใช้งานเป็น
สอง
นั่นท่าขาว
ท่าเทียบ
ท่าขาว
ท่าเรือขาววัดโพตรงนู้นท่าเรือเขียววัดโพ
ใช่
ซึ่งก็เป็นจุดที่ เอาเรือเข้ามาเทียบได้พูดง่ายๆสอ่งจุดครับ
ใช สองโป๊ะสองโป๊ะ
สองโป๊ะของท่านี้
ตะลึงตึงโป๊ะ
ซึ่งก็เป็น location ที่ดีงามครับ
จริงๆ location เนี้ยจุดเดียวดูได้สามรายการเลยนะพี่โป้งตรงป้อมวิชัยประสิทธิ์ก็ได้
โอ้โหนี่ ยาวไปถึงตรงนู่นเจดีย์ขาวนั่นวัดเลย
วัดประยูรครับ
โอ้โห
แล้วก็ดูตรง ไอ้นี่ก็ได้วัดกัลยา
วัดกัลยาณมิตรใช่
แต่จะไม่เห็นวัดจะไม่เห็นสะพานพุทธจุดนี้
คือ หมายถึงว่าไอ้ที่คุณบอกว่าดูได้ 2-3 จุดนี่หมายถึงว่าเวลาเขามีงานวิจิตรเจ้าพระยาประจำปีเนี่ยเขาก็จะมี
งานวิจิตร
light and sound แบบนี้
อืม
ไล่ไปตามวัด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 ถูกไหม
อืมอืมจุดนี้เป็นชัยภูมิที่ดี ที่จะดูโชว์ได้แบบว่าโดยไม่ต้อง
อ่า อ่า
สำหรับคนที่เดินเท้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็มายืนอยู่ปักหลักอยู่ที่จุดเดียวคุณก็สามารถเห็นได้หมด
ปักหลักอยู่ที่เนี่ยดูได้สาม ดูได้สี่ด้วยเพราะถ้านับท่าราชนาวีด้วย
อ่า อ่า
ดูได้4 จุดเลยนะ
โอเคครับ
เออ
แล้วก็
ไปซื้อขนมมาจุบจับจุบจับหน่อย
ใช่ด้านข้างนี้ก็เป็น
อืม
เหมือนเป็นห้องอาหารก็มี
อืม แล้วก็
ถัดไปก็เป็นโรงแรมด้วยนะแล้วก็เป็นห้องอาหาร
ตรงนี้มันจะเป็น คือพอถัดจากท่าวัดโพธิ์อันนี้เป็นที่ส่วนบุคคลแล้วพี่โป้ง
ใช่ ใช่ครับ
พี่โป้งรู้ไหมว่าซอยเนี้ยพี่โป้งรู้จักกะทิชาวเกาะไหม
รู้จักครับ
อะไรนะเทพ ประธานพรหรืออะไรนะ
บริษัทเทพประทานพร
คือที่นี่ครับ
อ๋อเหรอ
อ้าว เมื่อก่อนผมมาซื้อกะทิเป็นลังๆส่งนะ
ซื้อจากที่นี่เหรอ
มาซื้อที่นี่
อยู่ตรงไหนครับ
กะทิชาวเกาะเนี่ยซอยถัดไปนี่แหละ
อ๋อเป็นโรงงานสำนักงาน
คือ พูดง่ายๆเป็นอาณาจักรของเขา
โกดัง อ๋อเอออันนี้ผมก็เพิ่งรู้
ก็เดี๋ยวจะมีร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะมีไอเนี้ยลิว่าอรุณอะไรอย่างเงี้ย
ที่พักมีอะไรก็เขา ที่ของเขา
อาณาจักรของเขา
อ๋อครับ
ดั้งเดิมเนี่ยบริษัทใหญ่เขาก็คือตรงนี้แหละเทพประธานพรอะไรมะพร้าวเนี่ย
โอสถอะไรสักอย่างนั่นแหละ
หรือที่เรารู้จักกันว่ากะทิชาวเกาะ
อ๋อ เออผมเพิ่งรู้เฮ้ยนี่ไง อาคารบริหารท่าวัดโพ
ข้าววัด โอ้โห
แล้วก็มีหลวงพี่
หลวงพี่กำลังนั่งดู CCTV อยู่
ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็คงเห็นเราว่าเอ้ยไอ้สองคนนี้แม่งมาถ่ายเราอยู่เว้ย
มันเหมือนไม่ได้ถ่ายท่าเอาแล้วหลวงพี่แลบแล้ว
นี่ไงหลวงพี่หันมามองแล้ว เพราะว่าหลวงพี่ เขาเรียกสำรวจตลอดนี่แหละครับ
อ่า
นี่คือ ท่าวัดโพธิ์สวยงามแล้วก็เป็นมุมที่เห็น
อ่า
พระปรางวัดอรุณได้งดงามไม่มีอะไรบังที่สุดแล้ว
ใช่
วันนี้เราก็มาอัปเดตครับเพราะจริงๆเราขี่ผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วตั้งแต่เริ่มสร้างเลยด้วยซ้ำ
ใช่ตั้งแต่ยังเห็นตึก
ใช่
ยังเห็นตัวตึกบ้าน
ใช่ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จจนวันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็ใช้เวลาไม่นานครับอยู่ในช่วงเวลา1
เสร็จเรียบร้อย
ปีนี่แหละ
ใช่
ใช่ไหมเพราะเราขี่จักรยานกัน2 ปีเอง
ใช่
ใช่ไหม
โอเคครับวันนี้เรียกว่ามาอัปเดตละกัน
ครับ แจกกันครับแจกกันครับ
ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะครับ